สวัสดีครับผม Tanum Solar Cell ครับ นะ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาทดลองปั๊มนะครับปั๊มตัวสีเหลืองผมนะปั๊มไดโวนะครับปั๊มจุ่มนะครับปั๊มจุ่มนะ นะครับผม นี่นะครับผมติดตั้งเอาไว้แล้วนะนี่นะครับ ติดตั้งเอาไว้แล้วนะครับปั๊มสีเหลืองผมนะ MTEC นะครับสำหรับใครที่กำลังต้องการนะครับปั๊ม น้ำนะครับปั๊ม ปั๊มจุ่มนะครับปั๊มจุ่มเนาะ สำหรับดูดน้ำนะครับเข้าไร่เข้านานะครับเหมือนผมตอนนี้นะผมกำลังจะ ดูดน้ำจากสระน้อยนะครับเข้านานะครับผมเนาะ น้ำกำลังจะแห้งนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูดน้ำกันนะครับสำหรับ ปั๊มตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นแมมเพจให้ดูนะนะครับก็ดูด ได้นะครับน้ำออกสองนิ้วนะนะครับผมใช้ไฟเป็นไฟ ดี ซี นะครับสำหรับใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับผมเนาะก็ยี่สิบสี่โวลต์นะครับแผงเดียวก็ทำงานได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ดูนะครับลองแผงเดียวนะเอ่อห้าร้อยห้าสิบแผงเดียวนะครับผมมาดูกันนะครับความแรงของน้ำเนี่ยมันจะแรงไหมนะครับผมสำหรับ ใครนะครับหรือเพื่อนๆเกษตรกรท่านใดนะครับที่กำลังต้องการปั๊มน้ำนะครับปั๊มจุ่มนะนะครับดูด ดูดน้ำตามลำห้วยลำคลองนะครับผมสำหรับดูดเข้าไร่เข้านานะครับดูด รดผักนะครับรดหญ้านะครับผมตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะนะครับผมท่อออกสองนิ้วนะ นะครับใช้ไฟเป็นไฟ ดี ซี ไฟโซลาร์เซลล์นะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าผมใช้ท่อกี่เมตรนะวันนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับผม จะเห็นว่าน้ำพุ่งออกมาแรงๆเลยนะครับเห็นไหมครับน้ำเต็มท่อเลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้คือท่อ พี วี ซี นะสองนิ้วนะครับผมน้ำออกเต็มท่อนะ เวลานี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ เอ่อฟ้าฝนก็ฟ้าเปิดนะครับวันนี้ฟ้าเปิดแล้วก็แสงก็เข้มมากเลยนะครับวันนี้เนาะ ก็ปั๊มก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับเนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นมวลน้ำมันเต็มท่อนะ ก็ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ หรือเกษตรกรท่านใดสนใจนะครับปั๊มน้ำก็ติดต่อเข้ามาได้นะ นะครับ ผมผมก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ ผมเนาะ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์เป็นมือสองมีตำหนิก็มีนะครับ ผมเนาะก็ เริ่มต้นตั้งแต่ห้าร้อยห้าสิบนะครับห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็ห้าร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ ผมก็สนใจก็เข้ามาเลือกซื้อมาเลือกหากันได้นะครับ ที่บ้านนานะครับเนาะที่บ้านนาของผมนั่นแหละครับ ที่ที่ผมทำคลิปนะครับ ผมเนาะก็เข้ามาเลือกกันได้เลยนะครับ อ่านะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มาแค่มารีวิวแค่ตัวปั๊มน้ำนะครับ เป็นปั๊มจุ่มนะปั๊มจุ่มนะครับปั๊มจุ่มยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ใช้แรงดันใช้ ไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หรือแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ผมเนาะเลือกใช้เอาเลยนะครับ ผมเนาะ อ่านะครับ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะไฟ เอ ซี ไฟหลวงไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็คือดูดน้ำแบบฟรีๆเลยนะครับ ผมเนาะดูดเข้าไร่เข้านานะครับนี่นะครับเห็นไหมครับน้ำเต็มท่อนะ อ่าผมใช้อยู่นะครับปั๊มตัวนี้ผมใช้ประจำนะอันนี้คือใช้จริงๆจังนะครับ ผมใช้ใช้ดูดน้ำจากสระนะครับ จากสระนะครับมาที่ แปลงนานะครับ ผมเนาะถ้าเกิดว่าน้ำมันแห้งนะครับ ผมก็ดูดน้ำจากสระผมนะครับ มาเข้าแปลงนาเนาะอ่านะครับ ก็จะจะเห็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ผมเนาะ อ่าไม่ต้องคุยอะไรมากมายนะครับ ผมปั๊มตัวนี้นะครับ ผมใช้มาประมาณสัก เอ่อปีกว่าแล้วนะครับปั๊มตัวนี้เนาะก็ยังใช้ได้ดีนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้อะไรสมบุกสมบันมากนะครับ คือผมแนะนำให้ใช้คือใช้ใช้เอ่อ ช่วงเช้าเนี่ยประมาณสองชั่วโมงบ่ายก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับเนาะ มันก็จะยืดอายุการใช้งานนะครับไม่ใช่ไม่ได้ใช้ทั้งวี่ทั้งวันนะครับดูดน้ำทั้งวันเลยเนี่ยครับมันจะทำให้ปั๊มเราเนี่ยครับเสื่อมคุณภาพเร็วนะ นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้วันละสี่ถึงห้าชั่วโมงเนี่ยนะครับปั๊มรับรองอยู่กับเราทนได้นานนะครับเนาะสองสามปีขึ้นนะครับผมเนาะอ่ะโอเคครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามตาหนุ่มมาโดยตลอดนะครับผมอ่ะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ